สกาย สกายเห็นอะไร
สกายเห็นคุณหมออัญญาค่ะ
ไม่ใช่ที่เห็นด้วยตาสกาย สกายเห็นอะไรในนี้
ต้องตายต้องตาย ต้องตาย
มา
ต้องตาย
สกาย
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 สกายต้องตายต้องตายต้องตาย
สกาย
ต้องตาย
ตั้งสติสกายสกายไป
ไปสกายค่ะสกายจะไป
ใครตายสกาย
สกายจะไป
สกายตายสกายมองหมอ สกาย สกายเห็นอะไร
สกายเห็นคุณหมออัญญาค่ะ
ไม่ใช่ที่เห็นด้วยตาสกาย สกายเห็นอะไรในนี้
ต้องตายต้องตาย
สกายเห็นอะไรสกายไม่ใช่ที่เห็นด้วยตาสกายสกายมองหมอ เห็นอะไรในนี้
ใช่ค่ะ คุณหมออัญญาพูดถูก สกายเห็นในนี้ค่ะเห็นในนี้
ในนี้ สกายเห็นใครสกาย
เห็นผู้ชายค่ะ ผู้ชายกำลังจะตายค่ะผู้ชายกำลังจะตาย ต้องตาย
ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมสกายผู้ชายคนนี้ใช่ไหมสกาย
ใช่ค่ะ ใช่ ผู้ชายคนนี้กำลังจะตายค่ะผู้ชายคนนี้กำลังจะตายตายตาย สกายจะไปค่ะ
รัน รันสกายออกอาการแล้วนะยืนยันว่าเหยื่อคือต้าลี่จริงๆ
คนร้ายลงมือแล้วไปจ้า